บอสวันนี้ไปหอดอนไหม
ไอ้ยาผมไม่รู้แม่กูให้ไปไหม
แล้วมึงก็ค่อยโกหกแม่ว่าวันเกิดดอนแหละ
เออได้ได้เดี๋ยวกูลองโกหกแม่ดูเดี๋ยว เออเดี๋ยวค่อยเจอกันที่ออกโดนนะเดี๋ยว โอเคโอเค
เดี๋ยวก็
แม่
ใส่เรา
ขอไปเที่ยวหน่อยจ้ะ
อีไปไหนแล้วไปใด
นี่มันเกิดเพื่อนเพื่อนชวนไป
ได้ไปกันกี่คน
มีมอสชีสมีประมาณหกคน
วันเกิดใคร
โดน
โอเค เราไปตรงเวลานะ ลูกไปก็ไปนะ แต่อย่ายุ่งกับของไม่ดีนะลบบายตรงเวลานะ
โอเคโอเคครับ
ค่ะ
ฮัลโหลพี่อมผมถึงแล้วครับ
อืมบอสมึงลองได้ล่ะเอาลองลองทำดูลองทำดูลอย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 
อืม
อ๋อลองหมดเลย
พอแล้วตัดตายตัด
ชีสชีส
อืมไอ้บอสนั่นมันของหมดแล้วมึงไปเอาของข้างล่างนี่เดี๋ยวกูกับไอ้เคนไปซื้อของที่เซเว่น
เออได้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 
เออ
โอเคไปพร้อมกัน ครับ
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
มึงเอาอะไรมาเมื่อกี้ไม่มีครับเมื่อกี้ทำไมครับ
คนคนคน
นี่อะไร ไม่รู้ครับ
เฮ้ยยานี่มาคุยที่โรงพักเลย เอาโทรศัพท์สอบผู้ปกครอง
ไอ้ยาเพื่อนไม่รับเดินไปหาแม่ดีกว่าฮัลโหลแม่ นี่อยู่โรงพักโดนจับนี่มันจะประกันตัวไหนต่ะ
ฮัลโหลว่าไง ฮะ อะไรนะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวแม่รีบไปนะ โอเค
สวัสดีครับ มาทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ คุณตำรวจ ลูกดิฉันโดนข้อหาอะไรคะ
อ๋อ ลูกคุณมียาเสพติดไว้ในครอบครองครับ
คุณตำรวจ คุณตำรวจต้องช่วยลูกดิฉันนะคะ ลูกของดิฉันเป็นคนดีนะคะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาลูกคุณออกมานะครับ จ้าไปเอาผู้ต้องขังมาดิ
ครับ
คุณแม่ครับ ค่าประกันตัวลูกชายประมาณสี่หมื่นบาทครับ
ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันมีแค่นี้ค่ะ คุณตำรวจช่วยลูกดิฉันด้วยนะคะ
นี่ที่ผมให้นี่เพราะผมสงสารแม่คุณนะ ที่หลังคุณอย่าไปทำอีกนะครับ
แล้วมึงก็ค่อยโกหกแม่ว่าว่า
นับตาแล้วมึงไม่นับอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไอ้ยาเอาไหมเอาไหม
รับโทรศัพท์ตะหลวง แล้วไม่โทรเข้ามา
เอาเดี๋ยว
ชิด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 
อืมอืมไอ้โบ๊ทของหมดเลยมึงลงไปเอาของดีดิเดี๋ยวกูกับไอ้เคนไปซื้อ
นี่เลยหอมยามหอมยามหอมยามโอ้ย